สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ ตื่นเช้ามาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มาอั่นรีวิวหน้าวันที่วันที่ห้า ตอนนี้กำลังอั่นประคบ ประคบน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะ น้ำเย็นกำลังประคบน้ำเย็นกันอยู่ เออ อั่นพี่นี่มีแนวมาเว้าสู่ฟังอีกแล้ว มีแนวมาเว้าสู่ฟังเพราะว่าอั่นพี่นี่ลงเฟซเนาะ อั่นเฮ็ดหน้ามาแล้ว พี่นี่เฮ็ดละเฮ็ดหน้ามาแล้วก็ลงเฟซ ลงเฟซอั่นหาหมู่ อ่ามีพี่นี่มีหมู่ก็หลายเติบเนาะในเฟซเนาะ พี่นี่ก็โพสต์ โพสต์ไป โพสต์ไป บัดทีนี้มื้อมื้อวานนี้พี่นี่เลยไปหาน้องสาวคนหนึ่งเมียฝรั่งคือกันล่ะ อั่นเพิ่นเลยว่า โอ้ย ดีขึ้นอีหลีตั่วล่ะพี่ว่าซั้น ดีขึ้นอีหลีว่าซั้นว่า โอ้ย ย่นอายุไปตั้งหลายปีเลาว่าจั่งซี้ ตอนนี้พี่นี่ตื่นแต่เช้าเดะค่ะ เว้าแรงบ่ได้ ผัวนอนเนาะ <laughs> ไปเล่นนำหมู่ อั่น หมู่น้องสาว เพิ่นเลยว่า อั่น อั่น พี่นีว่าซั้น พาหนูไปแหน่เด้อ อั่น พี่กลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์ หนูสิ หนูสิไปเฮ็ดให้พี่พาไปว่าซั้น เลาว่า อั่น หมู่พี่นีก็อยากเฮ็ดคือกัน มันบ่แพง แต่ว่าเลาก็สิเฮ็ดสองส่วน สองส่วนก็ประมาณแปดหมื่นเนาะ อันมันเป็น อั่น ส่วนละหมื่น เป็น เอ้อ เป็นส่วนละสี่หมื่นแหม เว้าไปเว้ามาก็เว้าผิดเดะบัดทีนี้ เป็น เป็นส่วนละสี่หมื่นตรงนี้ ตรงนี้คือส่วน ส่วนคางเขานับนี่นำเนาะ เป็น อั่น เป็นสี่หมื่นก็สี่หมื่นแล้วก็สี่หมื่นนะ พี่นี่เฮ็ดสามส่วนเนาะ อั่น เพิ่นอยากเฮ็ดนำพี่นี่ คุยกันมื้อวานนี้ แล้วก็พี่นี่ก็ลงโพสต์ โพสต์ อั่น ประจำวันของพี่นั่นแหละ พี่นี่มักโพสต์เนาะ อั่น ตัวเองทรงไคแหน่ก็อยากโพสต์ แต่กี้บ่อยากโพสต์เดะ ในช่วงก่อนหน้านี้ อ่า ตกมาในปีนี้ที่บ่ทันเฮ็ดหน้า พี่นี่บ่อยากโพสต์ บ่อยากหยัง เพิ่นก็ หมู่ก็ถามอยู่ หมู่พี่นี่ก็ถามอยู่เป็นหยังคือบ่โพสต์ หายหน้าหายตาไปไสจั่งซี้นะ พี่นี่บ่อยากโพสต์ เพราะว่า อั่น มันบ่น่า มันบ่น่ามอง มันบ่น่าชม บัดทีนี้พี่นี่ก็ไปซื้อของมื้อวานนี้ ไปซื้อของกลับมามาเฮ็ดกับข้าวหลังจากเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่นี่ก็แวะเข้าตลาด เพิ่นก็เลยขอเบิ่งหน้าพี่นี่บัดนี้ป๊าดว่าซั่นเพิ่นพากันอ่อนซ้อนเนาะมันลดได้อีหลีมันลดได้อีหลีว่าซั่นเพิ่นว่า อั่น คุยกันตั้งโดนอยู่ตลาด บางคนก็จำพี่นี่บ่ได้ แล้วบัดนี้พี่นี่ก็โพสต์ อั่น อยู่ข้างหลังบ้านพี่นี่ก็มี อั่น เมียฝรั่งคนเยอรมันเนาะ พี่นี่ก็คุยกับเพิ่นทางทาง อั่น ทางเฟซ ทาง Messenger น่ะจ้ะ คุยกันไปคุยกันมา อั่น เลาอยากเฮ็ด เลาเห็นพี่นี่มาเบิ่งโตสดสด มาเบิ่งโตจริงจริงเลย คันโตอยากเฮ็ดมาเบิ่งซะก่อน พี่นี่ว่าจั่งซี้อย่าฟ้าวว่าอยากเฮ็ด เพิ่นก็เลยมาเบิ่งมื้อวานนี้ เพิ่นมาเบิ่งมื้อวานตอนเย็นเย็น แต่ว่าเพิ่นอายุห้าสิบสองปี แต่ว่าตามธรรมดาแล้วเนาะ มันบ่เกี่ยวกับอายุดอก พี่นี่ก็หกสิบแล้ว แต่ว่าน้องคนนั้นก็ห้าสิบสอง แต่ว่ามันเป็นนำกรรมพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หย่อน หน้าเพิ่นหย่อนยานหลายกว่าพี่นี่หลายอยู่ บัดเพิ่นสวยเดะ เพิ่นเป็นคนสวยเนาะ อั่น เลาว่าเลาสิเฮ็ด มื้อพี่นี่ไปตัดไหม เพิ่นว่าเพิ่นสิขอไปนำว่าซั้น ไปปรึกษาหมอซะก่อน จั่งสิไปเฮ็ดว่าซั้นเพิ่นว่านั่นนะ แล้วบัดทีนี้พี่นี่ก็มีความสุขที่คนอยากเฮ็ดนำพี่นี่ พี่นี่บ่อยากสวยคนเดียว พี่นี่อยากให้คนอื่นสวยนำนะ <laughs> อั่น ไปขายของอยู่นำหลาน อั่น เด็กน้อยก็อายุยี่สิบกว่าปีหนึ่งดอก ยี่สิบห้า ประมาณนี้ล่ะบ่เกินนั้น พี่นี่หน้าตึงกว่าเขา เขาเลยว่าโอ๊ยว่าซั้นว่า ป้าหน้าตึงกว่า อั่น เด็กน้อยแล้วนะ เขาว่า พี่นี่ก็มีความสุขที่ไปเฮ็ดแล้วก็ดูดีขึ้นหลายเติบอยู่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ล่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวย อั่น เวลาเราเดินเคียงคู่กับสามี มันก็สิบ่น่าเกลียด เพราะว่า อั่น แฟนพี่นี่อายุน้อยกว่า เราก็ต้องเฮ็ดให้มันสมดุลกันเดะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ พี่นี่จั่งอยากเฮ็ด บ่แม่นว่าอยากสวยอย่างเดียว คืออยากเฮ็ดให้หน้าตามันสมดุลกับสามีซื่อซื่อดอก แล้วก็มีคนอยากเฮ็ดกับพี่นี่ พี่นี่มาเล่าสู่ฟังว่ามีคนอยากเฮ็ดสองคนแล้ว ที่ ที่เพิ่นอยากเฮ็ด แต่ว่าก็บ่แน่คือกันถ้าพี่นี่ไปเสริมสวยกับช่างคนหนึ่งอีก แต่ว่าก็อายุน้อยน้อยหนึ่งเดะ อายุประมาณห้าสิบห้ แต่ว่าหน้าเลาย่นย่นเพราะว่ามันเป็นนำกรรมพันธุ์เนาะบางคนเนาะ บางคนก็ อั่น อายุหกสิบแล้วก็ยังบ่หย่อนปานใด พี่นีก็หกสิบแล้วก็ ก็ถือว่า ก็ถือว่าบ่หย่อนยานปานใดนะ พี่นีก็เฮ็ดหกสิบ เจ็ดสิบค่อยว่ากัน ถ้าสามีเพิ่นบ่ บ่ให้พี่นีกลับสวิตนำ พี่นีก็สิเฮ็ดอีกคือเก่า มันก็สิพอมีเงินเฮ็ดอยู่ดอกจ้ะ พี่นีก็สิเก็บเงินส่วนนี้ไว้คือเก่า บ่เฮ็ดตอนนี้ เราสิไปเฮ็ดตอนใด เพราะว่าถึงเวลา ถึงเวลาแล้วต้องทำ ยังบ่ปลง ยังบ่วาง ยังบ่ปล่อยวางค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นียังบ่ปลง ก็เลยต้องเฮ็ด บ่แน่ สามีบ่อยู่ พี่นีก็อาจสิไปเติมหน้าอก หรือสิไปเติมจมูกใหม่ พี่นีก็บ่รู้คือกัน โอเคค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อ่า ทำใบหน้า อ่า ภาษาฝรั่งเศสเนาะ ทางหมอเพิ่นว่าเนาะ lifting lifting คือการดึงหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอเคค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ฝากความสวยไว้ในตรงในคลิปนี้ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ห้า โอเคเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย